สวัสดีค่ะ ไก่น้อยมาแล้ว
อาหมวย
โอ้โห มื้อนี้อาหมวย มื้อนี้วันตรุษจีน
อาหมวยมาเป็นไก่น้อยบ่ได้
โอ้ เอา อันนี้ก็หมวยตัวเนี่ย
อันนี้ก็อาหมวย
อาหมวย เขาก็กดชุดแดงคือกันไหน ไม่ได้เป็นอาหมวย
อาหมวย
อันนี้ก็อาหมวยนี่
วันนี้มาใน วันนี้เพื่อตรุษจีนครับ มาในสาวอาหมวยนะครับ วันนี้
ว่าอะไรอะ ไปไหว้พระก่อน ไปไหว้พระ ไปไหว้พ่อก่อน เอามา เดี๋ยวพ่อจะขึ้นก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าหลานอะไรผม ผมว่านี่จะเห็น
คิดฮอดพ่อนี่เนาะ
น้ำมา เยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อน
ไม่ใช่ว่าหลานอะไรบอกแล้ว ไม่ได้จะเห็น
พ่อไปกันได้ก่อน
อ้าว ไปแล้ว
แก้ว
ไล่พ่อออกเลย เป็นแต่พ่อน้อยใจว่าซั่น
เออ
มาหันไหม หล่าคือว่าหล่า หล่าไล่
ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อผู้เฒ่าเด้อ
ขอโทษผู้เฒ่า
พี่บัส
วันนี้มาในตรีม
ตรีม สิ่งที่หัวใจ สิ้นเดือนนี้มีไส้
แต่เรื่องนี้ไม่มีไส้
<laughs>
บายเนี่ยท่านไม่รู้
บายแน่ แต่ไม่ลุงนะบายแน่
ไม่ต้องไง เขาเซ็กซี่ไง
ยำมากเลยอ่ะ
โอ้ย มันเป็นน้ำสีเสือ
ปิดไหมนะ ปิดไหมนะ ไม่ได้ปิด
จะ เออ ก็ เออ ก็
เออ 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 โอเค โอเค
ไปขี่ม้าไปขี่
บรรยากาศที่พี่น้องอยากเห็นนะครับ อุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับ ก่อนขึ้นฮ้านครับพี่น้องเนาะครับ
พรุ่งนี้ตาอักเสบมากเลยว่า
จะเคือง
ไม่เคืองแต่ว่า
เจ็บเลย
ไปทุกช่อง เจ็บๆ ออมๆ
อย่างเราเห็นอย่างละอาย
แต่งหน้าก่อนยังไม่ทันก็ต่อ
ขอกำลังใจนี้
อะไร
ขอกำลังใจนี้
ขอกำลังใจนี้
ไอ้ไม่รู้ ถ่ายอะไรตั้งไปยืนถ่ายอะไรตั้ง ขอกำลังใจนี้
เดี๋ยว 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 สาม สอง หนึ่ง
ขอกำลังใจนี้ จะขึ้นเวทีแล้ว ขอกำลังใจนี้ ยิ้มนี้
เอาพี่บอลเหรอ
สวัสดีครับ
โอ๊ย ว่าเถอะ
พี่จีจะกินแน่ เออ พี่หมอนทำอะไรอยู่
ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆ ทุกๆ คน
โอ้ วันนี้คนเยอะเลยนะครับ วันนี้ครับ
ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จเราพ่อก็ได้อยู่นำ เช่นผมคือกันครับ
เต็มวัดเลยครับ
คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อครับ
เอาพี่หมอนเนี่ย พี่หมอนน่ะ
พี่หมอนทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ
สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำ แต่เช้าโมงทำเพื่อครอบครัว อยู่สุข
สวยแท้
พ่อจิกลับชัยภูมิเหรอ
สู่แดน
โอ้ย กลับศรีสะเกษบ่
เป็นคน
กลับชัยภูมิหลายมื้อเลย อยู่สระบุรีพุ้นน่ะ
ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าว พอที่เส้นทาง
ไก่พันธุ์ตัวละ 5 บาท เบิ่งอันนี้เนี่ย คือไก่น้อยนี่แม่ นี่แม่
โอ้ย คือน้องเสียพ่อเซ็กซี่แบบพ่อเซ็ก
เซ็กซี่ ว้ายแม่ หมุนมึงดู โอ้ สวย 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 สวย
หน้าก็เสือ
โอ้ย สวยแล้วเนาะ ผู้ใดมาสวยเท่าลูกสาวพ่อเนาะ สุดยอดแล้วเนาะ
พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกข์ยาก หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาฮอดมื้อนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA
มีแต่กระทะฮ้างที่เปิดไปข้างใน
DNA พ่อชื่อโอปอ ยามใดคิดฮอด สายเลือดนักสู้ ก็ยังส่งจิตหล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชาย
เออ ถามหาหาง หางบ่มี
พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกข์ยาก หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอ มาฮอดมื้อนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA คิดฮอดพ่อเด้ คิดฮอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกชายเฮ็ดได้ละเด้อ ลูกชายคนนี้เฮ็ดได้แล้วพ่อครับ
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ